สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีการนะครับ สังเกตและแก้ไขนะครับ เวลาที่ดอกเห็ดที่ออกมาในหน้าหนาวเนี่ยมันเกิดหงิกงอนะครับคราวก่อนนี้เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการรดน้ำในหน้าหนาวไปแล้วนะครับ สาเหตุหลักๆ เกิดจากอะไรหลายๆ คนก็พอจะทราบแล้ว แต่วันนี้เรามีหัวข้อเพิ่มเติมนะครับ ที่จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะครับ อยู่อีกประมาณ สี่ถึงห้า หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับที่ผมจะพูดให้ฟังเลยก็คือเรื่องความชื้นนั่นเองนะครับ ความชื้นเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับเรื่องดอกเห็ดหงิกมานานมากนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะสังเกตไหมครับว่าในหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิดช่วงไหนที่มีฝนตกหนักๆนะครับ ความชื้นสะสมในโรงเรือนมีเยอะนะครับ แล้วบังเอิญเราไปรดน้ำนะฮะทำให้ดอกเห็ดเนี่ยมันอุ้มความชื้นไว้เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นภายนอกกับความชื้นที่ตัวดอก มันเกิดอาการทำให้ดอกเห็ดของเราเนี่ยหงิกงอนะครับ ในหน้าหนาวก็เช่นกันนะครับ แต่ในหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันเพียงแต่ว่าความชื้นภายนอกโรงเรือนเนี่ยมันไม่ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าความชื้นที่จะระเหยออกไปจากดอกเห็ดเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นนั่นเอง ก็คือว่าเวลาช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับ ความชื้นสมมุติว่าในดอกเห็ดเนี่ยเราลดน้ำเยอะนะครับ เราลดน้ำเยอะแล้ว กลางวันเนี่ยไม่มีแดดนะครับ แล้วก็อากาศเย็นนะครับทำให้น้ำที่เราลดไปนั้นน่ะมันขังนะครับ มันขังอยู่ที่ตัวดอกเห็ดนะครับทำให้น้ำที่มีอุณหภูมิที่เย็นนะครับ แล้วมีแดดไม่มีแดดสลับกันไปอย่างเงี้ยทำให้ดอกเห็ดเนี่ยเขาปรับตัวไม่ทัน อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับ สาเหตุใหญ่เลยก็คือเกิดจากความชื้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยสังเกตดูว่าบริเวณที่อยู่ติดกับพื้นนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดอกหงิกมากกว่านะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วว่าความชื้นที่เราลดน้ำจากข้างบนมันมาขังอยู่ข้างล่าง แล้วก็ความชื้นจากที่พื้นขึ้นมานะครับทำให้ดอกเห็ดเนี่ยมันฉ่ำน้ำพอมันฉ่ำน้ำเนี่ยเจอกับความชื้นเยอะๆนะครับ ระบายออกไปไม่ทัน แล้วก็อุณหภูมิที่สวิงไปมานะครับ ก็ทำให้ดอกเห็ดเกิดอาการหงิกเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ คราวที่แล้วก็บอกว่าให้แก้โดยการลดน้ำน้อยๆและบ่อยๆนะครับ วันนี้ อยากจะเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งนะครับ คือ เวลาที่เราลดน้ำครั้งสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ย ควรจะลด ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามไม่ควรเกินสี่โมงเย็นนะครับเพื่ออะไรนะครับช่วงบ่ายสามเนี่ย บางทีนะครับยังมีแสงแดดอยู่นะครับเวลาเราลดน้ำตอนบ่ายสามเนี่ยความชื้นที่เขาสะสมในดอกเนี่ยมันสามารถที่อาจจะแห้งหรือหมาดได้ในช่วงเก็บเห็ดรอบเย็นหรือประมาณหกโมงเย็นนั่นเองคือใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับดอกเห็ดเขาก็จะหมาดเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะป้องกันดอกเห็ดให้หงิกโดยที่ไม่ให้น้ำมันสะสมหรือขังอยู่กับดอกเห็ดเป็นเวลาข้ามวันข้ามคืนนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งเรื่องความชื้นเรื่องการรดน้ำช่วงเย็นถ้าสมมติเรามารดน้ำตอนห้าโมงเย็นนะครับก็คือสมมติว่า เก็บเห็ดเสร็จห้าโมงเย็นปุ๊บรดน้ำไอ้น้ำที่เรารดตอนห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับคือเป็นช่วงที่จะไม่มีแดดแล้วนะครับน้ำที่เรารดไว้เนี่ยมันจะขังอยู่กับดอกเห็ดเต็มๆนะครับแล้วพอตกกลางคืนความชื้นของอากาศนะครับมันก็จะมีมากขึ้นประจวบกับไอ้ น้ำที่เราลดไว้เมื่อตอนเย็นเนี่ยที่ขังอยู่เนี่ยกับความชื้นตอนช่วงตอนกลางคืนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ดอกเห็ดไม่คายน้ำนะครับพอไม่คายน้ำปุ๊บนะครับดอกเห็ดก็เกิดอาการหงิกงอนะครับผมเนื่องจากอุณหภูมิมันสวิงนะครับและดอกเห็ดอมน้ำไว้เป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่สองกันนะครับเรื่องที่สองที่ทำให้ดอกเห็ดมันหงิกได้นะครับก็คือเรื่องลมนะครับลมนี่ก็เป็นสาเหตุหลักนะครับถ้าเราไปดูให้ดีนะครับโรงเรือนใครนะครับที่มีดอกเห็ดนะครับติดอยู่กับบริเวณสแลนนะครับก็คือโรงที่เป็นพวกตัว H ที่มีอยู่ฝั่งใกล้สแลนเนี่ยทางด้านไหนก็ได้นะครับอยู่ใกล้สแลนเนี่ยลมที่เข้ามาทางสแลนเนี่ยจะทำให้ดอกเห็ดเราเนี่ยหงิกงอนะครับเราจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องบล็อกลมโดยการขึงสแลนให้มันรอบแล้วก็เพิ่มสแลนให้มันหนาขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลมมันปะทะนะครับพอลมมาปะทะนะครับกับดอกเห็ดเราโดยตรงนะครับมันจะพาเอาความชื้นนะครับที่อยู่ในดอกเห็ดเนี่ยหายไปทำให้ดอกเห็ดเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตและแห้งเหี่ยวอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแต่สาเหตุนี้จะเกิดได้น้อยกว่าสาเหตุแรกคือความชื้นนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นสุดท้ายกันนะครับประเด็นสุดท้ายเลยเกิดจากอะไรนะครับหลายๆคนบางทีอาจจะละเลยตรงนี้ไปนะครับประเด็นสุดท้ายเกิดจากปริมาณคาร์บอนที่สะสมอยู่ในโรงเรือนนะครับคาร์บอนมาจากไหนนะครับโรงเรือนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าใส่ก้อนเห็ดให้เต็มความจุสมมติว่าโรงนี้โรงเรือนนี้นะครับใส่เห็ดได้ สามพัน ก้อนนะครับแล้วนะครับเขาออกดอกนะครับมา ในลักษณะที่พร้อมๆกันนะครับเป็นจำนวนเยอะนะครับดอกเห็ดเนี่ยพอมันโตเนี่ยมันต้องการอากาศมันต้องการออกซิเจนนะครับมันก็เหมือนคนนะครับมันเอาอากาศเข้าไปเพื่อที่จะสร้าง โครงสร้างของดอกเห็ดขึ้นมานะครับแล้วก็คายคาร์บอนออกไปนะครับแล้วทีนี้พอผลพวงที่เราป้องกันความชื้นนะครับที่จะเสียไปกับลมนะครับเราก็บล็อกอากาศนะครับโดยการขึงสแลนปิดหมดเพื่อไม่ให้ความชื้นในดอกเห็ดออกไปนะครับแต่ว่าการบล็อกอากาศเนี่ยถ้าปริมาณเห็ดในโรงเรือนมันเยอะนะครับคาร์บอนน่ะที่มันคายออกมามันก็สูงตามไปด้วยพอคาร์บอนมันสูงนะครับทำให้ดอกเห็ดเนี่ยเกิดอาการเสียรูปผิดรูปผิดร่างนะครับทำให้ดอกเห็ดหงิกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องเข้าใจองค์รวมของมันนะครับสมมุติว่าดอกเห็ดในโรงเรือนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะล้อมของมันได้ไว้ตามปกติก็คือล้อมแสลนปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับดอกเห็ดภายในโรงเรือนเนี่ยมันเยอะมากนะครับคือออกดอกพร้อมๆกันเพราะว่าดอกเห็ดในหน้าหนาวเนี่ยมักจะออกพร้อมๆกันเป็นจำนวนเยอะนะครับพอออกพร้อมๆกันเป็นจำนวนเยอะทำให้ปริมาณคาร์บอนภายในโรงเรือนมันสูงแล้วเราก็คุมล้อมรอบมันไว้ทำให้มันระบายอากาศไม่ได้เพราะฉะนั้น เราต้องแก้ข้อนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ข้อนี้ก็คือ ถ้า เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เห็ดเราจะออกเยอะภายในโรงเรือนนะครับก่อนที่จะมืดนะครับประมาณหกโมงเย็นนะครับเราควรจะเปิดสแลนทิ้งไว้นะครับเปิดสแลนหน้าโรงก็ได้ท้ายโรงก็ได้นะครับให้มันระบายอากาศก่อนสักสองชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยปิดนะครับสักประมาณทุ่มสองทุ่มเราค่อยไปปิดลงนะครับเสร็จแล้วพอตกเช้านะครับเช้ามืดตอนที่เราเก็บเห็ดเราอาจจะมาเก็บช่วงเช้าตีห้าหกโมงอย่างนี้นะครับเราก็ยกสแลนไว้ครับเราก็ยกสแลนขึ้นไว้ประมาณตีห้าถึงหกโมงเจ็ดโมงนะครับช่วงที่ยังไม่มีลมยกสแลนทิ้งไว้เลยเพื่อเป็นการระบายอากาศเสียออกนะครับช่วยให้ไอ้ดอกเห็ดในโรงเรือนเรานะครับมันจะได้ไม่หงิกมากนะครับนี่ก็คือข้อ สังเกตนะครับเวลาดอกเห็ดออกมาหงิกงอนะครับมันก็จะมีอยู่สามประเด็นใหญ่ๆด้วยกันประเด็นแรกที่ต้องสังเกตคือหนึ่งความชื้น สองอากาศ สาม การระบายอากาศในโรงเรือนอากาศในที่นี้ก็คือลมที่จะเข้ามาปะทะส่วนการระบายอากาศก็คือการระบายพวกของเสียอากาศเสียในโรงเรือนออกไปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีสามข้อสังเกตดังนี้ใครที่แก้แล้วยังไม่หายหรือว่ายังไม่ทุเลานะครับก็ลองเอาเอ่อการแก้ไขตัวนี้ไปลองแก้ไขเพิ่มเติมดูนะครับว่าจะทำให้อาการเห็ดของคุณเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับโรงนี้มันเกิดจากอาการที่มันจะมีทั้งหงิกบ้างไม่หงิกบ้างนะครับก็มันจะอยู่ที่เรื่องอากาศกับลมนะครับด้านหน้าเนี่ยลมมันจะเข้าได้ง่ายนะครับซึ่งล้อมได้ไม่ไม่หมดนะครับทำให้ลมมาปะทะบางส่วนทำให้ดอกเห็ดเนี่ยหงิกแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยหงิกเท่าที่ควรนะครับ แล้วเร็วๆนี้นะครับก็จะมีเปิดคลาสเรียนออนไลน์นะครับกับห้องเรียนที่เอ่อเรียกว่าถามตอบปัญหานะครับแต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มลับหรือกลุ่มปิดนะครับเป็นการพูดคุยสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเป็นสอบถามปัญหาก็น่าจะประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับส่วนใครที่อยากเรียนออนไลน์ก็น่าจะไม่เกินหกร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อพร้อมแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะครับเตรียมข้อมูลแล้วก็เตรียมวิธีการดำเนินงานนะครับว่าจะทำในรูปแบบไหนนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ว่าสนใจก็ได้นะครับถ้ามีจำนวนคนที่สนใจมากพอนะครับก็จะเปิดให้ ให้ความรู้เป็นการเฉพาะนะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วกันเป็น consult ให้นะครับสำหรับห้องเรียนถามตอบปัญหาแล้วก็ใครที่เริ่มทำเห็ดแล้วอยากจะต่อยอดอยากจะเป็นอาชีพนะครับอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็เป็นอีกห้องเรียนหนึ่งคือเรียนออนไลน์เรียนเพาะเห็ดสู่อาชีพนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าแล้วเราจะมาค่อยๆทยอยบอกข้อมูลอีกทีนะครับว่าสมัครยังไงตรงไหนยังไงนะครับก็ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยส่วนใครนะครับที่อยากจะได้ก้อนเห็ดนะครับเอาไปเปิดดอกก็ติดต่อที่ข้างล่างนี้นะครับจะมีลิงก์ของ Lazada กับ Shopee นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ